โดเรม่อนตอนเครื่องสั่นคลอนความมั่นใจ
การแข่งขันสุดยอดเด็กประถมญี่ปุ่น
นี่นายไม่รู้หรอกเหรอนี่เขากำลังรับสมัครอยู่เลยนะ
เฮ้อฉันก็คิดว่าจะไปสมัครอยู่เหมือนกันล่ะ
ฮะใจแอนเนี่ยนะ
ทำไมมีปัญหาหรือไง
อ๋อเปล่าไม่มี
ถ้าใจแอนลงแข่งด้วยนะฉันว่านายชนะแน่นอนเลยล่ะ
เออใช่ไหมเอ้ยดูสินี่เป็นไงกล้ามฉันเป็นมัดมัด
อืม
โอ้ใจแอนสุดยอดเลย
เออ ไงล่ะอย่ามาหลงฉันละกันถ้าฉันชนะ
ฮะ
เจอดูนี่ดูนี่ฉันเบ่ง
นายทำอะไรอยู่โนบิตะ
อืมอ่า
มีแขนกล้ามเป็นมัดมัดเป็นไงจ๊ะของฉันนี่ขึ้น
เออ อุ้ย
โอ้สุดยอดจ้าสุดยอด
เลยเห็นไหม ขึ้นเลยไหม ก็ฉันฝึกทุกวันเลยเห็นไหมลูกหมูขึ้นเลยลูกผู้ชายมันต้องแข็งแกร่งแบบนี้
โอ้ใจแอนอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น แฮ่เย่ ไม่ว่าจะพูดยังไงก็ตามนะลูกผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องตัดสินกันที่หน้าตานี่แหละแล้วก็ถ้ามีตังค์สักอย่างแล้วก็ต้องฉลาดด้วยล่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยรางวัลชนะเลิศต้องเป็นของฉัน
เออซึเนโอะก็ลงแข่งด้วยเหรอ
แน่นอน อะโนบิตะก็ลงแข่งด้วยไหมล่ะ
ฉันเหรอ
เออแต่ว่านะนายก็ไม่ได้หน้าตาดีแบบฉันแล้วก็ไม่รวยด้วย
เออ
แล้วก็ไม่ได้ฉลาดอย่างฉันอีกต่างหาก
เอา
แถมบ้านนายยังจนบ้านฉันรวยอีกต่างหากไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
อุ้ย
คนที่ฐานะเพียบพร้อมแบบฉันเรียกว่าอะไรดีนะโอ้คนที่มีความสุขตลอดปีตลอดชาติมั้ง
จะยังไงก็ช่างเหอะเจ้านี้จะมีความมั่นใจซะเหลือเกิน ฮึ
โนบิตะ
ครับ
ที่สวนน่ะหญ้ามันขึ้นรกหมดแล้วไม่ใช่หรือไง
อ๋อ
ก็ลูกบอกเองว่าจะตัดหญ้าแท้ๆนี่เลยมาตั้ง1 อาทิตย์แล้วนะ
อ๋อผมไปสัญญาอะไรแบบนั้นไว้ด้วยเหรอครับ
สัญญาไว้สิแม่น่ะจำแม่นเลยจำได้อย่างดีด้วยรีบไปทำเดี๋ยวนี้เลยนะ
เย้ ย เออจำไม่เห็นได้เลยว่าเคยพูดแบบนั้นแม่ต้องจำผิดแน่ๆเลย แต่พอแม่พูดด้วยความมั่นใจขนาดนั้นก็เถียงไม่ได้อยู่แล้วแล้วนะ
ไม่ว่ายังไงแล้วฉันนี่แหละที่ถูกละ
นายโกรธฟึดฟัดอะไรมาเนี่ยฮะ
อ่ะนี่นายลองชิมดูสักคำดูสิ
อะไหน
เอาลูกเป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างฮะมันหวานไปใช่ไหม
อืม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 จะว่าใช่ก็ใช่
นั่นไงใช่ไหมเล่ามันเสียรสชาติอันนุ่มนวลของโดรายากิหมดเลยฉันก็เลยบอกกับคุณลุงเจ้าของร้านไปแบบนี้นะแล้วนายคิดว่าคุณลุงอะตอบฉันว่ายังไงฮะ
ฉันน่ะเปิดร้านโดรายากิมา40 ปีฉันมั่นใจในรสชาติโดรายากิของฉันหุ่นยนต์อย่างนายน่ะจะมารู้รสชาติอาหารได้ยังไงกันล่ะไป
นั่นเห็นไหมดูเขาพูดสิเห็นไหม
แย่ที่สุดเลยนะ
นี่มันแบ่งแยกหุ่นยนต์นี่นะถ้ารสชาติมันแย่ลงแล้วก็คงไม่มีการซื้อโดรายากิกินและอีกไม่นานมันอาจจะหายสาบสูญไปเลยเพื่อเป็นการป้องกันโดรายากิฉันจะปล่อยให้มันผ่านไปเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้เด็ดขาดเลย เครื่องสั่นคลอนความมั่นใจ ถ้ากดปุ่มนี้แล้วก็จะมีคลื่นไฟฟ้าฉายออกมาแล้วมันจะไปทำลายความมั่นใจ นี่ แล้วก็พอติดตัวเสารับสัญญาณเข้าไป
อืม อ๋อ
เป็นไง
ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
จะ งั้นเหรอก็ปกติไม่มีความมั่นใจนี่นะนายอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีครับ
ครับเชิญเลยครับ อ๋ออะไรเนี่ยไม่เห็นจะมีใครสักคน
นี่บอกแล้วว่าโดรยากิที่นี่มันหวานเกินไป
นี่มาอีกแล้วเหรอ
ยังไงก็ลองชิมดูก่อนดีครับ
ฮะมันยังจะมีโดรายากิอร่อยขนาดนี้อยู่อีกหรือไง
นี่คุณลุงคิดว่าอย่างนั้นจริงๆเหรอ
งบ งบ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 อ๋อหอโอ้ยเฮ้ย มัน
จริงเหรอครับ
โอ้โห เอ๋ เฮ้ย มันเหมือนจะหวานเกินไปแฮะ หวานนี่มันหวานเกินไปแล้วอ่ะขอโทษนะ <laughs> ขอโทษจริงๆอ่ะ คือฉันไม่รู้ว่าฉันเชื่อมั่นในฝีมือตัวเองมากเกินไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยกโทษให้ฉันด้วยฉันจะกลับไปตั้งใจทำโดรายากิให้อร่อยให้เหมือนกับความตั้งใจในตอนแรก
พยายามค่ะนะคะคุณลุงเท่านี้ก็ช่วยให้โดรยากิพ้นจากความเสี่ยงที่จะหายสาบสูญได้แล้ว
ดีจังเลยนะ
อะไรกันเนี่ยทั้งสองคนหายไปไหนกันนะเนี่ย
ฮะ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรกันเลยไม่ใช่เหรอ
แย่แล้วลืมไปสนิทเลย
มีอะไรเหรอ
คือว่าใช่ขอยืมเสาสัญญาณอันเมื่อกี้หน่อย
ทำไมเหรอ
เอาเถอะนะเร็วๆเข้า
อ๋อเอาเหรอเอา
หืมแย่ที่สุดโนบิตะเนี่ย
กลับแล้วครับ
โนบิตะเรื่องตัดหญ้าจะว่ายังไง
อ๋อแม่เป็นคนบอกว่าแม่จะถอนหญ้าเองไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ผมนะจำได้นะจำได้แม่นเลยด้วย
โอ้ ยจะว่าอย่างนั้นก็ใช่นะรู้สึกว่าจะใช่นะ ฉันนี่แย่จริงเลยช่วงนี้จำอะไรไม่ค่อยจะได้เลย
เยี่ยมไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
สุดยอด
เอามาใช้แบบนี้ฉันรู้สึกไม่ดีเลยนะ
นะให้ฉันยืมเสาสัญญาณนั่นทีนะ
ไม่ได้ละ
เอา
มันไม่ใช่ของที่จะเอามาใช้เล่นๆนะ เฮ้ยฮะอะไรเนี่ยนี่นายทำอะไรเนี่ยเอาคืนมานะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยดุกดิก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 อ่อย
พูดอะไรน่ะก็ได้บอกเองไม่ใช่เหรอจะให้ฉันยืมอ่ะ
ฮะเอาเหรอฉันพูดอย่างนั้นไปเหรอ
เอาก็ใช่อะสิโอ้โหนายนี่ขี้ลืมจังเลยอะเนาะ
เอาเหรอฮ่าฮ่าลืมฮ่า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 
อืม อ๋อ
เงา
<laughs> <laughs> เออ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ซูนิโอนี่
กระจก แหมหน้าตาอย่างฉันนี่นะมองกี่ทีกี่ทีก็หล่อตลอดเลยนั่นเนี่ย
นี่
อ้าวโนบิตะเองเหรอ
ซูนิโอะนายจะลงแข่งจริงๆเหรอฉันว่านะนายไปส่องกระจกดูอีกทีดีกว่าไหม ฮะ
นะนายว่าไงนะอย่างนายอย่ามาจุ้นกับฉันดีกว่านะ เอ๊ะอะไร ดูดีจริงๆแล้วหน้าฉันฮะ หน้าฉัน เอ๊ะ หน้าตาฉันแย่มากเลยอะแล้วก็ยังทรงผมประหลาดประหลาดนี่อีกปากก็แหลมๆมากน่าอายมากเลยดิฉันออกไปนอกบ้านต้องทำหน้าตาอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเนี่ย
ฮะ
อุ้ยตายจริงอะไรจะสวยขนาดนี้ โอ้แหมวันนี้นะไร้ที่ติเหมือนเคยลูกโอจ้าไปเร็วเข้าไปร้านถ่ายรูปกันนะจ๊ะจะได้ให้คุณตากล้องถ่ายรูปเลยเขาส่งเข้าประกวดให้เลยนะเอ้าอ้าว
แม่คะ
ฮะ
ผมไม่กล้าเข้าประกวดแล้วครับแม่ครับ
เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะลูกโอลูกโอของแม่นะเหมาะสมที่สุดนะที่จะเป็นสุดยอดเด็กประถมของญี่ปุ่นนะ
ก็หน้าตาของผมนะมัน
ตายตายตายพูดอะไรล่ะจ๊ะลูกนี่ดูนี่สิจ๊ะเอาลองมองดูสิจ๊ะ เจออะไรกันเนี่ยหน้าตาแย่กันหมดทั้งแม่ทั้งลูกเลยน่าอายจัง
แย่แล้วหน้าตา น่าอายจังเลยอ่ะ
เฮ้ย โอ้โนบิตะ พอดีเลยมาเป็นคู่ซ้อมชกมวยฉันหน่อยสิชึบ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 ฉันก็ต้องฟิตซ้อมเตรียมตัวเอาไว้ก่อนจนกว่าจะถึงวันแข่งขันไงชุบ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 เฮ้ยอย่าหลบสิอย่าหลบบอกว่าอย่าหลบไงเล่า
ว้าย เย้ย เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนสิ
อย่าหลบสิอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบสิ
ใจเย็นๆโอ๊ยมันเจ็บนะ
นี่ลุกขึ้นมาเลยเฮ้ยเออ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 
คือ เอาละนี่
เอ้ย อ๋อ อ๋อ หัวสั่นหัวคลอนโอ้
ฮะ นายทำฉันเจ็บไม่ใช่เหรอ
ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
เป็นอะไรไปล่ะเข้ามาสิมาสู้กันสู้สู้สู้ชูชูชู
อย่าชกอย่าชกจุดนะเขากลัวนะอย่ามาชู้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 แถวนี้หยุดนะฉันขอละฉันกลัวฉันกลัว
ชู ฮะ ชู นี่นายลบไปสิไปเลยชูชูถ้าเป็นแบบนี้นะนายลงแข่งไม่ได้หรอกนะอ้าว
เขากลัวนะบอกให้
ชิสุกะนี่ ฮ่าฮ่าดีละต้องโชว์ความแข็งแกร่งซะหน่อยแล้วฮะนี่ไง
โอ้มีแต่ด้วยแต่ก็ทำไมเนี่ยเขากลัวนะอ๋อพอฉันพอเธอฉันขอร้องฉันกลัวฉันกลัวฉันกลัวอ๋อฉันกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
นี่นี่ ฮะ มาดิมามามา ชิสุกะดูนี่นะดูนะดูนะ ฉันน่ะแข็งแรงใช่ไหมล่ะดูสิดูสิ
โนบิตะหยุดเดี๋ยวนี้เลย นี่ฉันเกลียดคนที่รังแกคนที่อ่อนแอกว่า
ฮะ
ชิซุกะช่วยด้วย
เอา ไปงั้นไปอ่ะทำไมอ่ะ นี่
เออ
พูดกับฉันแบบนั้นน่ะมันจะดีเหรอ ถ้ามาบอกว่าเกลียดแล้วก็เธอน่ะ
เออ
จะมีคนมาขอแต่งงานด้วยนะจำเอาไว้ ไม่มีใครมาขอเธอ
โอ๊ย ตามที่โนบิตะคุงพูดถูกทุกอย่างเลยเด็กผู้หญิงที่ไม่มีอะไรดีสักอย่างอย่างฉันนะคงไม่มีใครมาชอบฉันแน่ๆเลยแย่แล้ว โนบิตะจ๊ะขอร้องละอย่าเกลียดฉันเลยนะ
ก่อนนะแม่จะคิดดูก่อนแล้วกัน
ฮะ โนบิตะเนาะ
นะอย่าเกลียดฉันนะ
เฮ้ยโนบิตะนี่แล้วก็ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ขอคิดดูก่อนไง แล้วจะตอบที่หลัง
ใช่แล้วใช้นี่เลยไม่ได้สิถ้าอย่างนั้นก็อันนี้แล้วกันนะอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ด้วยอันนี้ก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ทั้งนั้นเลยไม่ได้สักอย่างนึงอันไหนก็ไม่ได้สักอย่างอันไหนโนบิตะก็ทำเสียหมดเลยฉันนี่มันเป็นหุ่นยนต์ที่แย่ที่สุดในโลกเลย ลาก่อนนะโนบิตะ
หยุดก่อนโดเรมอนอย่าไปไหนนะ
เฮ้ยก็ไม่ว่าว่าฉันจะเอาของพิเศษที่ไหนออกมาแล้วก็ทำเสียเรื่องหมดเลยฉันไม่ได้ตั้งใจมาจากศตวรรษที่ 22 เพราะเหตุผลนี้หรอกนะ ไม่ไหวแล้ว
โดเรมอน
เฮ้ย ฉันไม่มีความมั่นใจเหลืออยู่แล้วฉันจะกลับไปศตวรรษที่ 22 แล้วฉันไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ รอเดี๋ยวสิรอก่อนฉันน่ะจะไม่ใช้อย่างเรื่อยเปื่อยอีกแล้วนะโดเรมอนขอร้อง
ไม่เอาแล้วปล่อยฉันปล่อยฉัน